เกิดเป็นเครื่องจีนต้องใช้ตัวนี้ครับ ลองดูในเขาจะแถม driver ซี ดี อะไรมาให้ลองดูโปรแกรมตัวนี้ครับ เข้าไปปุ๊บ ต้องใช้โปรแกรมเฉพาะถ้าเป็นเครื่องจีน เข้าไปเสร็จก็จะมีให้เลือกคุณเป็นเครื่องปริ้น สาม ดี รุ่นไหนของจีน ของผมเป็นรุ่นนี้ถูกที่สุด พันกว่าบาท สองพันกว่าบาท พอกดปุ๊บมันก็กด play ก็มีอันนี้ เลือกไฟล์ด้านบนเลือกไฟล์ผมมาเลือกเหรียญที่ผมปริ้นอยู่ เนี่ยผมเลือกไปแล้วเอาเอา มันขึ้นนี่ขึ้นละ มายังนี่ขึ้นแล้วเหรียญ เมาส์ก็ใช้การควบคุมแบบโปรแกรมปกติเลย กดขวาค้าง กดปุ่มเลื่อนตรงกลาง เนี่ย เหรียญผม อันนี้ไม่เอาก็กดขยะ อันนี้กดเซฟ อันนี้กด กดใช้งาน มีกด อัตโนมัติ อันนี้กดปรับแต่ง อันนี้กดเปลี่ยนภาษา ภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เป็นกดดูแปลน font size ถ้ากดที่วัตถุปุ๊บมันก็ขึ้นอีกเป็นตัวปรับขนาด อันนี้ก็ ถ้าเกิดอัตโนมัติมี อ่อนสุดปานกลาง เก่งที่สุด <laughs> normal อะไรพวกนี้พูดเหมือนเกมเลย ลองไปเล่นดูนะ ถ้าเกิดพวกปรับขนาดกดที่ตัววัตถุนะครับ มันก็จะขึ้น <laughs> ใช้โปรแกรมของจีน โปรแกรมสั่ง ผมสั่งให้เครื่องยิงเหรียญ <laughs> ออกมา เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นไง โอ้โห เหรียญเริ่มเพิ่มเลย เมื่อวานทำเหรียญเล็ก ดูรายละเอียดไม่ออก ก็เลย สั่งสเกลใหญ่เลย <laughs> ทดลองไว้ <laughs> ม้วนนี้สงสัยจะหมด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปทำงานลูกค้าไปเขียนแบบซีบัตร พร้อมจำหน่าย <laughs> ทำ ทำของจำหน่าย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นงานอะไร อาบน้ำก่อนนะ อาจจะพิมพ์ไม่เสร็จ อันนี้แค่ลองเครื่องหัวฉีด <laughs> มี เส้นขาดตรงนี้ ทำทีก็แต่งพื้นที ครับ อาบน้ำแล้วครับ ห้องอย่างรก เหมือนห้องทดลองเลย เครื่องจักรเริ่มเข้าที่ฮะ โอ้โห ยิงเนียนแล้วเนียบเลย ผิดจากชั้นแรกเลย โอ้โห สุดยอด เส้นใหม่เลยนะ ขอหยุดการ ทำเหรียญนะ ดูแล้ว มันทำ ลวดลายแล้วหลุดหมดเลย ผมคงตั้งพื้นไม่ดี แต่ผมว่าเครื่องนี้พันสองพันทำโครงสร้างจะดี ดีมากเลย ผมเอาไปทำโครงสร้างดีกว่า เดี๋ยวลวดลายผมแกะหินติดเอา โอเคครับ เอาไว้เหลือไว้ทำงานอื่นมั้ง เหรียญใหญ่เหลือเกิน ครับ ไปทำงานแล้วครับ อาบน้ำ ควรเอา เส้นพลาสติกออกทุกครั้งนะ กด กดล็อก แล้วก็ดึงออก ค่อยๆดึงออก มันจะทำละลายแล้วดึงออก แต่ถ้าเกิดหัวตันหัวอะไรไม่ต้องกลัวนะ ถ้ายังไงแกะเลย ส่วนประกอบไม่ยากนะ ค่อยๆแกะ ระวังสายเล็กๆน้อยๆขาดด้วย หัว หัวนมแมวมันผมว่าตันยากนะ เพราะมันทำละลายความร้อนตลอด มันอาจจะมีเรซินไปค้างกลไกข้างใน ไม่ต้องกลัวถอดออกเลย ประกอบง่ายๆ <laughs> นะครับ ถอดออกทุกครั้งนะเด็กๆ เดี๋ยวหัวมันจะไปตันไปค้าง <laughs> ผมถอดออกมาแล้ว โอ้โห เส้นเนียนๆเลย ใยแก้วเลย ผมว่าทำโครงสร้างดีเลย เครื่องนี้ พวกงานโครงสร้าง ลองไปเล่นดูนะเด็ก <laughs> ถ้าคอยเป็นเหรียญนี่คง ม้วนนี้คงแบบ เหลือปิดหนึ่งอะ <laughs> โอเคครับ ไปแล้วครับ